ต่อกันที่รายงานเป้าหมายที่แท้จริงของนายสุเทพนะคะ นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้นำม็อบประชาธิปัตย์ก็ได้แสดงธาตุแท้ให้เห็นค่ะว่าการขัดขวางการเลือกตั้งจนทำให้มวลชนเสียชีวิตนั้น ไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของม็อบนะคะ ซึ่งต้องการสถาปนาอำนาจรัฐขึ้นมาใหม่ ติดตามรายงานของทีมข่าว DNN ค่ะ
ขอยืนยันย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เป้าหมายการต่อสู้ของมวลมหาประชาชน คือโค่นล้มระบอบทักษิณให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทย และปฏิรูปประเทศด้วยมือของประชาชนเท่านั้น
นี่เป็นคำยืนยันอย่างชัดเจนจากปากของผู้นำม็อบประชาธิปัตย์ทำให้เห็นว่าการส่งมวลชนออกไปขัดขวางการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้เป็นเพียงองค์ประกอบเล็กๆที่จะนำไปสู่เป้าหมายการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงประเทศโดยไม่ต้องมีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง แสดงเจตนารมณ์ให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐที่ไม่มีกฎหมายรองรับ แต่แล้วการเคลื่อนไหวนอกหลักการประชาธิปไตยและผิดกฎหมายของนายสุเทพก็ทำให้มวลชนและแนวร่วมบาดเจ็บล้มตายเพราะไปคุกคามและละเมิดสิทธิผู้อื่นเข้าทางนายสุเทพสบโอกาสออกมาคร่ำครวญเรียกหากองทัพให้ออกมาปกป้องมวลชนนอกกฎหมายของเขา ดังเช่นที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยส่งสัญญาณถึงกองทัพจนนำมาสู่การรัฐประหารเมื่อปี 2549
ผมก็ต้องเรียนกับท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพว่า ประชาชนพลเมืองอย่างพวกเรา ไม่มีทางที่จะป้องกันตัวเองได้ ถ้ากองทัพ เห็นว่าการต่อสู้ของประชาชนนั้น เราได้ต่อสู้ตามสิทธิเสรีภาพ ที่รัฐธรรมนูญให้การรับรองเอาไว้ ผมอยากจะให้ ผู้บัญชาการสามเหล่าทัพ ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ทหาร มาคุ้มครองประชาชนด้วยครับ
ผู้ต้องหากบฏรายนี้ได้แสดงตัวตนที่ชัดเจนแล้ว แต่ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบตามพรกฉุกเฉินยังเฝ้ารอโอกาสที่จะเข้าไปจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ด้วยเหตุผลที่ไม่ต้องการให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นอีกไม่เหมือนกับการประกาศพรกฉุกเฉินสมัยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ ที่มีการประกาศเขตกระสุนจริงฆ่าประชาชนไป100 ศพ บาดเจ็บอีก 2,000 คน โดยคนสั่งการในสมัยโน้นพลิกบทบาทมาเป็นผู้บงการมวลชนบ้าง ขณะที่ฝ่ายซึ่งถูกกระทำในอดีตพลิกกลับมาเป็นผู้สั่งการใช้กฎหมายฉบับเดียวกันแต่เป็นหนังคนละม้วน ทีมข่าว DNN รายงาน